สวัสดีค่ะ ยินดีพบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ฤกษ์งามยามดีนะคะ ทุกคนเราจะมาเกี่ยวข้าวกันค่ะ ดูข้าวของเรานะคะ
ลมแรงเนาะ
ได้ลมแรงมันก็เลยล้มนิดนึงนะคะ แต่สุกพอดีเลยค่ะทุกคนแบบกำลังสวยนะคะ พอดีเกี่ยวเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พอเอาข้าวออกหมดนะคะ เราก็จะลุยจับปลากันนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราปล่อยปลาลงนานะคะ แล้ว มันมีปลาเยอะเนาะปลาน้ำข้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจับปลานะคะ ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเกี่ยวของคุณป้าก่อนนะคะแล้วค่อยมาเกี่ยวของเรานะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้อุ้ย ดู
ไปเราไปดูผลผลิตของเรา
ใช่
กล้วย
กล้วยเหรอ ไหน
เดี๋ยวเราเดินไปดูกล้วยนะครับว่ามีเครือไหนที่มันสุกพอที่จะเอาขึ้นวัดได้หรือเปล่านะครับ
แล้วเรา ใช่ค่ะเราก็คือปลูกทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ใช่เรานะคะแม่ดาค่ะทุกคน
อ๋ออุ้ยสวยเลย
กล้วย นะ
นี่
อุ้ยนี่เครือนี้สวยเลยกล้วยนี่ อุ้ยนี่เอาขึ้นวัดได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอากล้วยขึ้นวัดนะ
นี่ นี่นะ
นี่ค่ะกล้วย
หนึ่งเครือ
หนึ่งเครือแล้วนี่ สองเครือตัว มีสองเครือนะคะ แล้วก็มีนี่เครือที่สามเครือนี้
นี่นะ
นี่เครือที่สาม
อือฮึ
มีสามเครือ เราก็จะตัดกล้วยกลับไปด้วยนะคะ ตัดกล้วยกลับไปด้วยแล้วก็ ขนข้าวกลับไปด้วยเลยนะคะทุกคน
อือฮึ
พอตอนนี้เดี๋ยวเราจะ กลับไปเอาอุปกรณ์นะคะ มาตักปลาค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะทุกคน เราใช้เป็นรถเกี่ยวนะคะ ดีมันออกมา อะไร
อะไรพุ่งออกมา ที่ อี กูด
ขี้กูดบ่ ขี้กูด
นอนบ่
ใครคะ
เป่า
ขี้กูด ขี้กูดบ่ป่ะ โอ้ย
เสร็จไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้ นี่เรามาดู ข้าวของเรากันนะครับปีนี้ โอ้ มีเต็มป่ะ
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังเกี่ยวข้าวไม่เสร็จเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแอดจะชวนแอดเตอร์ไปตัดกล้วยนะคะ มากองไว้ก่อนนะคะทุกคน
ไปเรื่อยนั่น
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ แต่เรายังเกี่ยวข้าวไม่เสร็จเลยค่ะ เราก็สู้ต่อไปนะคะ ข้าวไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าใช้เวลานานนิดนึง ตอนนี้เราก็เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาข้าวมาลงรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ผลผลิตก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณในซิลท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอด ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ